หัวใจกับการเยียวยารักษา หัวใจเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่เล็กของร่างกายมนุษย์ที่มีความสำคัญอย่างมาก หากก้อนเนื้อนี้ดี ส่วนทั้งหมดก็จะดีตามไปด้วย แต่หากว่ามันเสียส่วนทั้งหมดของร่างกายก็จะเสียตามไปด้วย ดังที่หะดีษที่อนุมานบินบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พึงทราบเถิดว่าในร่างกายเรานั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าส่วนดังกล่าวดี ร่างกายทุกส่วนก็จะดีตามไปด้วย แต่ถ้าส่วนดังกล่าวไม่ดี ร่างกายส่วนอื่นๆ ก็จะไม่ดี ก้อนเนื้อที่ว่านั้นก็คือหัวใจ บันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม ไม่มีสิ่งใดมีความสำคัญไปมากกว่าสิ่งนี้ ซึ่งมันมีผลต่อการดำรงชีวิตอย่างมาก ทุกๆอริยบถของมนุษย์ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ไม่ว่าด้วยการปฏิบัติหรือการละทิ้ง ล้วนแล้วมาจากเนื้อก้อนนี้ทั้งนั้น ชาวสลัฟกล่าวว่า หัวใจคือผู้นำของอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย หากผู้นำดี ลูกน้องก็จะดีตาม หากผู้นำเสีย ลูกน้องก็จะเสียตามไปด้วย ฉะนั้นทำอย่างไรให้เนื้อก้อนนี้ขัดเกลาซักฟอกทำความสะอาดให้บริสุทธิ์ใจจากสิ่งไม่ดีต่างๆ ซึ่งมีบทดุอาต้นหนึ่งจำเป็นที่เราต้องวิงวอนขอดุอาอยู่ตลอดเวลารายงานจากท่านเซดอิบนุอัรกอม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ให้จิตใจของฉันมีความยำเกรง ขอทรงขัดเกลาจิตใจ เพราะพระองค์ผู้ทรงขัดเกลาที่ดียิ่ง ผู้ทรงคุ้มครองและมีอำนาจ บันทึกโดยมุสลิม หัวใจคือสิ่งสำคัญที่ต้องเยียวยาดูแลรักษา ทำให้รู้เป้าหมายของพระองค์ ในการสร้างหัวใจเพื่อให้มนุษย์มีเอกภาพต่ออัลลอฮ์และมีความบริสุทธิ์ใจในศาสนาของพระองค์ หัวใจแบ่งออกเป็นสองประเภท หัวใจที่อยู่กับอัลลอฮ์ผู้ที่เขาเพียงพยายามตอบสนองสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมายังเขา นี่แหละการวางตัวของสถานที่ที่ถูกต้อง มีสองแบบด้วยกัน การมุ่งมั่นอยู่บนความสัตย์จริง การกระทำเจริญรอยตามอย่างแน่วแน่ ต่อต้านสิ่งที่ไม่ดี ระมัดระวังการตกหลุมพราง มีคนกล่าวว่าหัวใจมีสามประเภท หัวใจขัดเกลา หัวใจสะอาด หัวใจบริสุทธิ์ สามชื่อนี้บ่งชี้ให้รู้ว่าหัวใจนั้นปลอดภัยจากความชั่วร้ายและสิ่งไม่ดี หัวใจหันเหไปสู่สิ่งไม่ดี หลุดจากเป้าหมายที่ถูกต้องมีสองชนิด หนึ่ง หัวใจยุ่งอยู่กับสิ่งที่ไม่ดี หลงผิด สอง หัวใจที่ต่อต้านสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ยอมรับความจริง ทั้งสองชนิดนี้ หัวใจไม่ยอมรับสิ่งที่ดี พยายามหมกมุ่น สิ่งหลงผิด สิ่งนี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างมาก และผลของมันนั้นน่ากลัวยิ่งนัก หัวใจที่หลงผิด เป้าหมายของมันนั้นมีสองชนิด หนึ่ง หัวใจที่ออกห่างสิ่งที่ดี เช่น การกลุ้มอกกลุ้มใจ เศร้าโศกเสียใจ มันมาจากเรื่องการใช้ชีวิตและอารมณ์ใฝ่ต่ำ สอง หัวใจที่ต่อต้านสัจธรรม ไม่ยอมรับดื้อดึง มันมาจากความคิดตัวเอง อารมณ์ใฝ่ต่ำ บ่อเกิดการปฏิเสธ การกลับกลอก อุตริในศาสนา วิธีการเยียวยารักษา หนึ่ง ทำให้หัวใจกลับไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจศรัทธาอย่างถูกต้องเพราะหัวใจถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้รายงานจากท่านอิบนุอับบาสกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในขณะรู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจเป็นกังวลไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และผู้ทรงอดทนไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์เจ้าแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์ทรงเป็นเจ้าแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและทรงเป็นเจ้าแห่งบัลลังก์อันทรงเกียรติบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมจากนางอัสมะบินติอุมิสกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวแก่ฉันว่าเอาไหมฉันสอนคำพูดหนึ่งในขณะที่มีความโศกเศร้าเสียใจกลุ้มอกกลุ้มใจท่านนบีกล่าวว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉันฉันจะไม่ตั้งภาคีใดต่อพระองค์บันทึกโดยอบูดาวุดอิบนุมาญะห์จากอบีบักรอห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าการวิงวอนผู้ที่รู้สึกกังวลโอ้อัลลอฮ์ฉันหวังต่อความเมตตาของพระองค์ดังนั้นพระองค์ทรงโปรดอย่าปล่อยฉันให้อยู่ตามลำพังแม้กระทั่งพริบตาเดียวขอพระองค์ทรงโปรดปรับปรุงแก้ไขกิจการงานทั้งหลายของฉันด้วยเถิดไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์บันทึกโดยอบูดาวุดจากท่านซะอาดบินอบีวักกอสเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนคำวิงวอนขอของซุนนูนนบียูนุสขณะที่ท่านอยู่ในท้องปลาใหญ่คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์แท้จริงข้าพระองค์อยู่ในหมู่ผู้อธรรมแท้จริงไม่มีมุสลิมคนใดที่วิงวอนเช่นนี้นอกเสียจากอัลลอฮ์จะทรงตอบรับคำขอของเขาจากบทขอพรทั้งหมดนี้ล้วนแล้วมาจากตัวบทหะดีษบอกถึงการศรัทธาให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจออกห่างจากสิ่งชิริกทั้งหลายและสิ่งชิริกเล็กนี่คือสิ่งที่อธิบายรับทราบถึงวิธีการเยียวยารักษาด้วยการปรับปรุงอีหม่านให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ด้วยคำว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์สิ่งนี้มันทำให้ความเศร้าโศกน้อยลงเพราะนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของการสร้างของพระองค์หากหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาทำให้เรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจหายไปมีความสุขท่านอิบนุกอยยิมกล่าวว่าการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ขจัดศัตรูจากความเศร้าโศกเสียใจในโลกนี้ดังนั้นเมื่อพวกเขาขึ้นขี่เรือพวกเขาวิงวอนต่ออัลลอฮ์เป็นผู้บริสุทธิ์ใจในการขอพรต่อพระองค์ครั้นเมื่อพระองค์ทรงช่วยพวกเขาให้ขึ้นบกและพวกเขาก็ตั้งภาคีต่อพระองค์ได้รับทางนำบนศาสนาผู้ใดที่อัลลอฮ์ทรงเปิดทรวงอกของเขาเพื่ออิสลามและเขาอยู่บนแสงสว่างจากพระเจ้าของเขาซูเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่ยี่สิบสองทุกคนที่หันเหออกจากศาสนาทางนำที่ถูกต้องแน่นอนสิ่งที่เขาจะได้รับนั่นคืออาการป่วยไม่มีทางรักษา นอกจากจะต้องกลับมาสู่ศาสนาเหมือนเดิม คนหนึ่งเข้ารับอิสลาม แท้จริงคนที่ไม่ใช่มุสลิม พวกเขาอยู่บนความแตกต่าง ศาสนาแนวทางและความหิวกระหาย พวกเขาจมความหิวกระหายอย่างมาก ปรากฏว่าหลักศรัทธาของพวกเขานั้นถูกบิดเบือนมากมาย ทำให้พวกเขานั้นอึดอัดทรมานจิตใจ ไม่บรรลุความสุขที่แท้จริง แท้จริง ศาสนาอิสลาม บริสุทธิ์ขาวสะอาด มวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์พระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลาย และพระเจ้าแห่งแผ่นดินนี้ พระเจ้าแห่งสากลโลก ผม ดีเจ Peedam